G422 ข้างคาวเล็กสตองเกอร์คมนา2มิลลยเเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับหนาคุ้มเหนียวยังไงอ่าจจะด,ดูนะครับสนะการโค้งงอรับคว้านแรงเหยียบครับ,บ,บ G422 ข้างคาวเล็กสตองเกอร์คมนา2มิลลาเเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับ ขขาวแนะนำจับขานี้นะครับโอเคไปกันเลย,ยรับนะครับสวยงามครับดิเรียบๆอ,อ่านครับ4ีสี่าลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ เดี๋ยวรอบนี้ลดแรงส่งนะครับสวยงามครับหมดหัวเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างท่ายคลิปก่อนเล่นนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มพิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับกำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับต่อมานะครับนิ้วโป้งมาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับนะครับ ทีนี้เราจะจับบูมแรลงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับแบบนี้นะครับโคนเล็บโคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับจะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมแรลงมาให้ติดหลังมือเลยครับหากข้อมือขึ้นนะครับตั้งศอกให้ศอกให้ตั้งฉาก ขนาดกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปลาลูกดอกนะครับก่อนคว้างนะครับจับล่มหลวมนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนความรู้สึกล้มหลวมไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปลาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เพราะข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการคว้างสบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สบัดให้ขมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบุมมแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าคว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ